กับพลอยบุษราคัม เม็ดรวงข้าวนะครับ เป็นพลอย ที่เนื้อใสเนื้อดีนะครับ ชุดนี้ก็สวยนะครับสวยทุกเม็ด เนื้อดีทุกเม็ด ใสทุกเม็ด สีใกล้เคียงนะครับ ทำเป็น สร้อยข้อมือก็สวยนะครับ ทำเป็นแหวนก็สวยต่างหูก็สวย เป็นพลอยบุษราคัมเนื้อดีเก่าเก็บ นะครับ ชุดนี้ เก่าจริงๆนะครับ ไม่ได้เก่าเล่นๆหรือว่าพูดซีซัวนะครับ ให้ชม นะครับให้ชมดู แล้วกัน ก็พลอยใหม่กับพลอยเก่าเทียบกันได้นะครับ เอาพลอยเก่าพลอยใหม่มาเทียบกันได้ พลอยเก่าจะมีความแวววาวเนื้อดีแล้วก็สีจะ มี หลายสีนะครับ แต่พลอยใหม่ตัวนี้จะเผาเป็นสีเดียวกันหมด